วันนี้ได้แกงไตปลานะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเลย น้ำเดือดแล้วใส่ไตปลาลงไปเลย 2 ขวด กรองด้วยนะ นี่นะครับ ค่อยๆ ตักน้ำใส่แล้วกรองนะจ๊ะ นี่มันจะได้เศษพวกพุงปลาพุงอะไรนะ เอาไปทิ้งนะจ๊ะ นั้นใส่พริกแกงใต้ลงไปเลยนะครับ พริกแกงไตปลานะ มะขามเปียกนะครับ ใช้ครึ่งก้อนพอ มันจะช่วยดับคาวนะครับ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ จากนั้นใส่กะปิลงไปนะครับ แนะนำให้ชิมก่อนนะ เผื่อไตปลาเรามันเค็ม ผมชิมดูแล้วพอดี จากนั้นเราจะใส่ฟักทองลงไปนะครับ ถ้าใส่ปลาก่อนเดี๋ยวปลามันจะเละนะ ใส่ดูเขือลงไปเลยนะครับ หอมแดงพริกแห้งนะครับ เพิ่มรสชาติเผ็ดให้หน่อย อย่าลืมน้ำล้างครกนะจ๊ะ จากนั้นใส่ปลาซาบะลงไปเลยนะครับ 10 กิโล ปรุงรสชาติด้วยพระเยซูไซนะครับ ปลานะครับ อย่าใส่เยอะนะ เดี๋ยวมันเค็ม เป็นผมทำนะ ผมจะใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ จะตัดรสเค็มให้มันกลมกล่อม เสร็จเรียบร้อยครับ แกงไตปลาสูตรครัวไวๆ ครับ วันนี้กินข้าวปักษ์ใต้ด้วยกันนะจ๊ะ